สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เย็นนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำผัดไทยห่อไข่นะคะเพื่อนๆจะทำผัดไทยสีชมพูนะคะ ใส่ซอสสีชมพูนะคะ ผัดไทยห่อไข่นะคะเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี อันนี้คือต้นกระเทียมนะคะเจนนี่ไม่ได้ใส่กระเทียมคือจะใช้ใบกระเทียมให้หมดนะคะ ก็จะมีต้นกระเทียมก็กุ้งแห้งกุ้งสด เต้าหู้ทอดนะคะก็หัวไชโป๊หวานนะคะหัวไชโป๊หวาน แล้วก็มีน้ำผัดไทยนะคะน้ำผัดไทยก็คือ น้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บนะคะสองอย่างนะคะ แล้วก็มี ถั่วลิสงนะคะแล้วก็มีไข่นะคะสำหรับ สำหรับเวลาเราจะเอาห่อผัดไทยนะคะแล้วก็มี ต้นหอมมะนาว แล้วก็มีพริกนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ผัดใบกระเทียมให้หอมนะคะเพื่อนๆ ใส่กุ้งสดลงไปนะคะ กุ้งสดกุ้งแห้ง ก็ หัวไชโป๊หวานนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะตักใส่ ถาดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เส้นลงไปนะคะ สีชมพูเยนิดได้จากซอสเย็นตาโฟนะคะเพื่อนๆ เราก็จะผัดนะคะผัดให้สุกนะคะ ทีนี้เราเราผัดสุกแล้วนะคะก็จะใส่ซอสเย็นเอ่ย ซอสผัดไทยลงไปนะคะในซอสผัดไทยก็คือปรุงใส่เกลือใส่ น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็เราปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ ผัดให้สุกนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องปรุงอะไรนะคะ เพราะว่าเรา เอ่อ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ค่อยปรุงปรุงปรุงอีกทีหลังนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา เอ่อห่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเจียวไข่ก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ บุ้งลงไปนะคะ ก็จะพยายามห่อไข่นะคะเพื่อนๆ ห่อให้ได้เข้ามาอย่างนี้นะคะ ประมาณได้แล้วนะคะ ผัดไทยห่อไข่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ